สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ผวาพรรคแตก ประชาธิปัตย์ปรับคณะรัฐมนตรี แค่เก้าอี้ รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยไม่รื้อตำแหน่งอื่น หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายนิพนธ์บุญญามณี รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงการปรับคณะรัฐมนตรีแทนตำแหน่งที่ว่างว่าพรรคได้นัดประชุมกรรมการบริหารพรรคในวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่พรรค แต่หนังสือเชิญยังไม่ออกอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าพิจารณาคนมาแทนตำแหน่งที่ว่างด้วย คือแทนตำแหน่งที่ตนลาออกจากรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย ส่วนจะเป็นใครมาแทนนั้นคงต้องรอฟังกรรมการบริหารพรรคและสส ซึ่งเป็นไปตามข้อบังคับของพรรค เบื้องต้นจะพิจารณาเพียงตำแหน่งเดียว เมื่อถามว่ากังวลหรือไม่ว่าจะเกิดแรงกระเพื่อมในพรรคประชาธิปัตย์ นายนิพนธ์กล่าวว่าเชื่อว่าไม่มีแรงกระเพื่อมเกิดขึ้น เพราะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าต้องพิจารณาคนมาแทนตำแหน่งที่ว่าง ไม่ใช่รื้อทั้งเจ็ดตำแหน่ง ความคืบหน้าล่าสุด นิพิฏฐ์เล่าเบื้องหลัง ยุทธการหักสีขี้ม้า ศึกชิงเก้าอี้หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ หก ตุลาคม นายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติ อดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เขียนข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก แสดงความคิดเห็นเรื่องของยุทธการหักสีขี้ม้า ระบุว่า ยุทธการหักสีขี้ม้าตอนคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะลาออกจากหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ต้องมีการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคคนใหม่ ผู้สมัครชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคบางท่านได้รับการสนับสนุนจากสีขี้ม้า ผมเข้าใจว่าหัวหน้าอภิสิทธิ์เองน่ะก็ไม่สบายใจกลัวว่าหากปล่อยให้ท่านนี้ขึ้นสู่อำนาจเป็นหัวหน้าพรรคสีขี้ม้าจะครอบงำแทรกแซงพรรคอุดมการณ์ของพรรคจะเปลี่ยนไป ผมมองตาก็รู้ใจ ผมจึงเรียกประชุมสส อดีตสสภาคใต้ที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ขอให้สนับสนุนคุณจุรินทร์ส่วนใครน่ะจะเลือกตามที่ผมขอหรือเปล่าไม่รู้ แต่คุณจุรินทร์ก็ได้เป็นหัวหน้าพรรค ครั้นคุณจุรินทร์เป็นหัวหน้าพรรค นำพรรคไปสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ หัวหน้าอภิสิทธิ์จึงต้องลาออกอีกครั้งหนึ่ง โดยครั้งนี้เป็นการลาออกจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ผมถามว่าทำไมไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ ท่านตอบว่า อย่าเขียนดีกว่า ครั้งนั้นผมนี่แหละที่เป็นกองกำลังหลักตามยุทธการหักสีขี้ม้า ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมืองท่วงท่าและลีลาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา กับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ เหตุปัจจัยอันใด ทำให้ภาพการแต่งเครื่องแบบของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจึงได้รับการเฝ้ามองชนิดอย่างเกาะติด คำถามที่หนึ่งเพราะมีเป้าหมายที่มหาดไทย ขณะเดียวกันอีกคำตอบที่สอง ภาพการแต่งกายเครื่องแบบถูกนำไปวางเรียงเคียงอยู่ข้างกับภาพการแต่งยีนส์ รองเท้าผ้าใบโดยอัตโนมัติ เป็นเรื่องระหว่างพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตร นักรัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ฟันธง ลงไปอย่างเฉียบขาดว่าเป้าหมายในการสื่อสารของสองลุงสะท้อนจุดต่าง คนหนึ่งอยู่กับข้าราชการ ขณะที่อีกคนหนึ่ง เมื่อสวมกางเกงยีนและตามมาด้วยรองเท้าผ้าใบ จึงยืนยันว่าความผูกพันอยู่กับชาวบ้าน ทั้งยังเป็นยุคแห่งยีนส์ไม่ใช่ยุคแห่งทรานซิสเตอร์ ถามว่าการปรากฏขึ้นภายในเครื่องแบบถามว่าการปรากฏขึ้นภายในชุดกางเกงยีนส์ สะท้อนรากฐานอะไร คำตอบที่หนึ่งสะท้อนรากฐานความคิด ไม่เพียงแต่เป็นความคิดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่เพียงแต่เป็นความคิดของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหากยังเป็นความคิดของทีมงานนั่นก็คือต้องการให้ภาพของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสร้างความประทับอยู่กับใครและกลุ่มใด ตอบได้เลยว่ากลไกแห่งราชการนั่นก็คือ ต้องการให้ภาพของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณสร้างความประทับใจอยู่กับใครและกลุ่มใด ตอบได้เลยว่ากลไกแห่งมวลชนมีความตั้งใจอย่างเด่นชัดระหว่างภาพของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับภาพของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ เหมือนกับจะต่างแต่ก็ใกล้เคียงแม้ว่าการปรากฏตัวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะผ่านเครื่องแบบ แต่อย่างน้อยตัวเครื่องแบบก็มิได้โดดเดี่ยว เนื่องจากมาพร้อมกับทรานซิสเตอร์ขณะที่การปรากฏตัวของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะมาพร้อมกับกางเกงยีนส์ รองเท้ายางแต่ก็มิได้ห่างไปจากรหนึ่งรอเนื่องจากบ้านพักของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็อยู่ในรหนึ่งรอเนื่องจากบ้านป่ารอยต่อของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็อยู่ในรหนึ่งรอต่างกันตรงที่รูปแบบแต่เนื้อหาก็ยังสอดรับกัน มีจุดต่างอย่างแน่นอนระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณแม้จะเติบโตเติบใหญ่มาจากทหารเหมือนกันคนหนึ่งเล่นบทนายกรัฐมนตรีคนหนึ่งเล่นบทหัวหน้าพรรคจึงไม่เพียงแต่แนบแน่นอยู่กับนักการเมืองหากแต่ยังแนบแน่นอยู่กับประชาชนหรือว่านี่คือการแยกบทกำหนดท่วงทีลีลาความคืบหน้าล่าสุดเฉลิมชัยเมินประชาธิปัตย์เลือดไหลอีกโยนแนนบุญธิดาแจงซบภูมิใจไทย เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในฐานะเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ ให้สัมภาษณ์ภายหลังประชุมคณะรัฐมนตรี กรณีนางสาวแนนบุญธิดา สมชัย สสอุบลราชธานีพรรคประชาธิปัตย์ ไปร่วมงานวันคล้ายวันเกิดของนายเนวินชิดชอบ ประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ได้มีการพูดคุยกับเจ้าตัวแล้วหรือไม่ว่ายังไม่ได้เจอเลย เมื่อถามว่าเป็นสัญญาณของการย้ายพรรคหรือไม่ นายเฉลิมชัยกล่าวว่าไม่มีอะไรเขาจะพูดเอง เมื่อถามว่าไม่ห่วงใช่หรือไม่ หากประชาธิปัตย์จะเลือดไหลออกอีก นายเฉลิมชัยกล่าวว่าทำให้ดีที่สุดไม่มีอะไรมาก ส่วนการเลือกตั้งสมัยหน้าประชาธิปัตย์จะได้สสมากกว่าเดิม หรือไม่นั้นต้องรอหลังการเลือกตั้ง จุรินทร์หารือนายกปรับครม.วันนี้ แจ้งปมสสร่วมงานเนวิน เรื่องปกติเมื่อเข้าโหมดการเลือกตั้ง เมื่อเวลา แปดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีที่ทำเนียบรัฐบาลนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ให้สัมภาษณ์ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรี ถึงเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีว่าจะถือโอกาสหารือกับท่านนายกในวันนี้ ว่าท่านจะมีความคิดเห็นอย่างไรเนื่องจากเป็นผู้มีอำนาจในการปรับคณะรัฐมนตรีในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ประสงค์ให้มีบุคคลในนามของพรรคทำหน้าที่แทนนายนิพนธ์บุญญามณีในตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งได้ลาออกไป เมื่อถามว่ามีการพิจารณาตัวบุคคลแล้วหรือไม่นายจุรินทร์กล่าวว่า ยังแต่จะเป็นไปตามกระบวนการของพรรคไม่มีปัญหาอะไรอันนี้ เป็นส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ที่ผมน่ะจะหารือกับท่านนายกรัฐมนตรีส่วนพรรคอื่น ขึ้นอยู่กับพรรคนั้นๆไม่มีผลไปผูกพันกับพรรคอื่น เป็นเฉพาะประชาธิปัตย์เท่านั้นประสงค์ให้มีการปรับ ในบุคคลของพรรคไม่ประสงค์จะไปกระทบกับพรรคอื่นส่วนเขาจะปรับหรือไม่ปรับขึ้นอยู่กับดุลพินิจของพรรคนั้น และท่านนายกด้วย ส่วนความเห็นของพรรคนั้นประสงค์จะส่งสมาชิก ไปเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเติมในส่วนที่นายนิพนธ์ดูแลอยู่นายจุรินทร์กล่าวเมื่อถามว่าหากมีการปรับแล้วเงื่อนไขไม่เหมือนเดิมนายจุรินทร์กล่าวว่าวันนี้จะหารือกับท่านนายกก่อนอยู่ที่สถานการณ์ด้วย เมื่อถามถึงกรณีที่นางสาวบุญธิดาสมชัยสสอุบลราชธานีพรรคประชาธิปัตย์ไปปรากฏตัวร่วมงานวันเกิดของนายเนวินชิดชอบกับพรรคภูมิใจไทยจะเป็นการย้ายพรรคจากพรรคประชาธิปัตย์หรือไม่ นายจุรินทร์ตอบว่าใครก็ไปงานวันเกิดได้ ความคืบหน้าล่าสุด ครูแก้วลุ้นเลย กรรมการจริยธรรมสภา รับสอบปมที่ดินป่าพะพาย ตีตกแจกเงิน ห้า ล้าน แลกโหวต สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่รัฐสภา นายนิกรจำนง สสบัญชีรายชื่อพรรคชาติไทยพัฒนา ในฐานะกรรมการและเลขานุการ คณะกรรมการจริยธรรมสภาผู้แทนราษฎร กล่าวถึงผลการประชุมคณะกรรมการจริยธรรม เมื่อ สาม ตุลาคมที่ผ่านมาว่า ที่ประชุมได้พิจารณากรณีผู้ร้องเรียนขอให้ตรวจสอบจริยธรรมนายสุภชัยโพสุ รองประธานสภา และสสนครพนม พรรคภูมิใจไทยกรณีครอบครองที่ดิน บริเวณป่าดงพะทาย ตำบลพะทาย อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม แต่ที่ประชุมยังไม่มีมติ เป็นที่ยุติ เป็นเพียงมติรับเรื่องร้องเรียนดังกล่าว ไว้พิจารณาตามความเห็นของอนุกรรมการ จริยธรรมสภาผู้แทนราษฎร ในการตรวจสอบกลั่นกรอง นายนิกรกล่าวต่ออีกว่า ที่ประชุมมีมติรับเรื่องร้องเรียนให้ตรวจสอบจริยธรรมของนายพีรวิทย์ เรื่องลือดลภาค สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคไทยรักธรรม และรองประธานคณะอนุกรรมาธิการ การพัฒนาการเมือง การสื่อสารมวลชน และการมีส่วนร่วมของประชาชนสภาผู้แทนราษฎร กรณีเรียกรับ หรือยอมจะรับทรัพย์สิน เพื่อแลกกับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในสภาผู้แทนราษฎร เนื่องจากได้พิจารณาข้อเท็จจริง และพฤติการแล้วเชื่อได้ว่า เรื่องร้องเรียนดังกล่าวมีมูลตามที่ผู้ร้องเรียนกล่าวหาจริง ว่าผู้ถูกร้องได้ใช้ตำแหน่งหน้าที่หลอกลวงผู้เสียหายเพื่อแสวงหาผลประโยชน์สำหรับตนเอง โดยมิชอบ โดยขอเรียกรับเงิน เพื่อแลกเปลี่ยนกับการเข้ามารับตำแหน่งในกมธ.หรืออนุกมธ.ซึ่งผู้ถูกร้องกล่าวว่า เมื่อได้รับการแต่งตั้งทางการเมืองรวมทั้งตำแหน่งในอนุกรรมาธิการ และที่ปรึกษากรรมาธิการสภาจะได้รับเบี้ยเลี้ยงในการลงพื้นที่ตามจำนวนเงินที่จ่าย เป็นเหตุให้ผู้เสียหายหลงเชื่อและยินยอมจ่ายเงินเพื่อเข้ารับตำแหน่งต่างๆ แต่เมื่อผู้ถูกร้องได้รับเงินไปแล้ว ผู้เสียหายบางคนไม่ได้รับการแต่งตั้งตามที่ผู้ถูกร้องกล่าวอ้าง หรือผู้เสียหายบางคนได้รับการแต่งตั้งไปแล้ว แต่ไม่ได้รับเบี้ยเลี้ยงค่าตอบแทนตามที่ผู้ถูกร้องกล่าวอ้าง ดังนั้น การกระทำของผู้ถูกร้องจึงอาจจะเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามข้อบังคับ ว่าด้วยประมวลจริยธรรมของสสและกมธ.พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายนิกรกล่าวต่ออีกว่าที่ประชุมยังมีมติไม่รับเรื่องไว้พิจารณากรณีขอให้ตรวจสอบการอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลเมื่อ สอง กันยายน สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ เกี่ยวกับการแจกเงิน ห้า ล้านบาทให้กับสสนั้น กรณีดังกล่าวเป็นเรื่องร้องเรียนจากสสสามรายซึ่ง กรรมการจริยธรรมพิจารณาแล้ว มีมติไม่รับเรื่องไว้พิจารณาเนื่องจากการร้องเรียนสสรายที่หนึ่งที่ประชุมเคยมีมติไม่รับเรื่องไว้พิจารณาส่วนสสรายที่สองยังไม่มีมูลเพียงพอที่จะเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามข้อบังคับว่าด้วยประมวลจริยธรรมสส และกมธ.และรายที่สามนั้นผู้ร้องมิได้แก้ไขหนังสือร้องเรียนให้เป็นไปตามระเบียบของกมธ.จริยธรรมนอกจากนี้กรณีให้ตรวจสอบสสที่ไปปรากฏตัวในพื้นที่ชุมนุมของเยาวชนปลดแอกและภาคีอื่นที่ร่วมชุมนุมเมื่อ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และการใช้ตำแหน่งสสไปประกันตัวผู้ต้องหาทางกมธ.ก็ไม่รับเรื่องไว้เนื่องจากเรื่องร้องเรียนไม่เป็นไปตามระเบียบของ กฎหมายจริยธรรมรวมถึงกรณีให้ตรวจสอบจริยธรรมสสหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คนที่ร่วมลงชื่อเสนอยติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลเนื่องจากเป็นการใช้สิทธิสสตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง ที่รับรองไว้